แถบๆไปตรงช่วงบริเวณ ที่เป็นรอยดำไม่ได้ปกปิดแบบ High coverage ขนาดนั้นนะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับแพรอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาแบบหน้าสดแล้วก็สภาพใส่แว่นแบบนี้นะคะ ไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์เพราะว่าวันนี้เรารู้สึกว่าแค่อยากจะมาทำคลิปเกี่ยวกับเหมือนกับประมาณว่าแกะลองให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ว่าเนื้อเขาจะเป็นประมาณไหนผลิตภัณฑ์เขาจะเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะไม่ได้ทำรีวิวแบบจริงจังนะคะ ก็เลยมาแบบสบายๆชิวๆแบบนี้นั่นเอง วันนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม ตัวนะคะ ก็คือตัวนี้เลย Baby Bright Clear and Treat Acne Set แล้วตัวที่สองเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ ศรีจันทร์ Super Coverage Foundation เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก แล้วก็จะมีตัวนี้ศรีจันทร์ Super Coverage Foundation Powder เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวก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 ค่ะ วันนี้ก็จะมีไอเทมแกะลองด้วยกันทั้งหมด สาม ตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยแน่นอนว่าหน้าสดแบบนี้เตรียมพร้อมที่จะลงเซรั่มตัวนี้กันแล้วนะคะ ตัวนี้เขาเป็นของแบรนด์ Baby Bright นะคะเขาจะเป็นเซ็ตกำจัดสิว มีทั้งเจลแต้มสิวด้วย แล้วก็เจลแต้มรอยสิวนะคะ เอาไว้แบบลดสิวเร่งด่วน แล้วก็กำจัดรอยดำแบบเร่งด่วนเหมือนกันนะคะ ก็จะมาด้วยกันทั้งสองฝั่งแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วเขาสามารถที่จะแบ่งครึ่งได้นะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็ฉีกให้ดูกันเลยนะคะ นี่ นี่เจลแต้มสิวเขาจะเป็นเจลใสๆแบบนี้นะคะ เราก็แต้มเขา ลงไปแบบนี้เลย คล้ายๆเจลว่านหางจระเข้เลยอะคิดว่าน่าจะมีว่านหางจระเข้เป็นส่วนประกอบด้วยนะคะ แล้วก็กลิ่นมันจะแบบไปในทางแบบ tea tree oil นิดนึงเนาะ ผสมกรดซาลิไซลิก สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึมไวนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้แพรก็แต้มแบบพอเป็นพิธีไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะแต้มเป็นตัวนี้เป็น step ที่สองนะคะ เป็นลดรอยสิว มีส่วนผสมของไอ้ต้นเลือดมังกรด้วยนะคะ ต้นเลือดมังกรเนี่ยเขาก็จะมีคุณสมบัติในเรื่องของการยึดตรึงพวกเอนไซม์ชั้นใต้ผิวให้มันแบบเหนียวรั้งกันนะคะ ทำให้มันเป็นการสมานแผลได้ไวขึ้นด้วยนะเพื่อนๆ นี่เขาจะเป็นเจลสีแบบนี้เลยนะคะ ตรงไหนที่แบบเป็นรอยดำอะไรเงี้ย ก็แต้มเขาไปเลยนะคะ กลิ่นดีเลยนะเพื่อนๆ กลิ่นไม่ได้แย่นะคะ มันมีความเป็นแบบ herb herb หน่อยๆนะ อาจจะมีรีวิวให้ดูกันนะคะ เพราะว่าแพรซื้อมาสองชุดด้วยกันเนาะ เดี๋ยวเราขยับ move กันเข้ามานิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาลองตัวนี้กันเลย เป็นของศรีจันทร์ทั้งคู่เลยนะคะเพื่อนๆ เป็นตัวออกใหม่นะคะ แบบใหม่ล่าสุดเลย มีแต่คนรีวิวตัวนี้กันแล้วพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันดีแล้วมันปกปิดแบบขั้นสุดจริงๆ ไอเราก็เลยแบบเออพักหน้าอยู่เนาะ แต่ก็ทำยังไงได้อะมันต้องลองเพราะว่ามันออกใหม่มากๆนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจำไม่ทันชาวบ้านเขานะคะ เดี๋ยวมาพูดถึงตัวนี้เขากันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้ถ้าเกิดจำไม่ผิดอะในรองพื้นแบบซองสีแดงตัวนี้เขาจะมีสองเบอร์ด้วยกัน มีหนึ่งสองศูนย์แล้วก็หนึ่งสามศูนย์นะคะ แล้วก็ตัวที่เป็นแป้งเนี่ยเขาจะมีสองเบอร์เหมือนกัน ก็คือหนึ่งสองศูนย์แล้วก็หนึ่งสองห้านั่นเองนะคะ อันนี้ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่ทำเบอร์หนึ่ง สามสิบ ที่มันจับคู่กันกับรองพื้นที่เป็นแบบซองไปเลย ตอนที่แพรหาข้อมูลตอนนี้แพรไม่แน่ใจว่าในอนาคตหรือว่าวันที่แพรลงคลิปเนี่ยเขาจะมีสีที่พัฒนาเพิ่มมามากกว่านี้ไหมนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเป็นตัวนี้กันเลยแล้วกันนะคะ เป็นรองพื้นศรีจันทร์ซองแดงตัวนี้เลยเนาะ เนื้อเป็นแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็มันไม่ไม่เหลวเลยนะ ไม่ได้แบบย้อยลงมาเลยนะ เดี๋ยวเรามาลองเกลี่ย เนื้อจะมีความนุ่มๆ นิ่มๆนะคะ เป็นครีมที่แบบเรารู้สึกได้เลยว่าเขาค่อนข้างเข้มอะน่าจะเข้ากับสีของเราได้แบบดีเลยแหละ คิดว่าน่าจะเข้ากับสีแพรได้เลยนะ แพรเป็นคนผิวสองสีนะ ก็นี่นะคะ เป็นประมาณนี้เลย เราจะ ลอง แถบๆไปตรงช่วงบริเวณ ที่เป็นรอยดำ อืมปกปิดดีเลยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมว่ารอยดำตรงช่วงนี้มันจางลงไปเยอะมากเลยนะ เฮ้ยไม่ใช่เล่นๆอันนั้นเดี๋ยวเรามาลองลงกันด้วยฟองน้ำที่ชุบน้ำกันเลยนะคะ น้องก็คือบวมเป่งเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆ ขอถอดแว่นก่อนนะ มันไม่ได้แมทขั้นนั้นหรือว่าเราลงด้วยฟองน้ำที่ชุบน้ำหรือเปล่าอันนี้เราไม่แน่ใจนะหรือว่าเราลงน้อยไปก็ไม่รู้เพราะว่าเราเอาเนื้อครีมมาจากหลังฝ่ามือที่เราสวอชไปนะคะเดี๋ยวอาจจะต้องบีบเพิ่มเพื่อจะดูว่ามันจะแมทได้อย่างที่เขาว่าไหมนะเพื่อนๆน่าจะเห็นนะว่าก่อนที่แพรจะลงด้วยรองพื้นตัวนี้เนี่ยนะคะแพรมีรอยดำจากสิวแล้วก็สิวเองเนี่ยค่อนข้างที่จะเห็นได้ชัดเลยนะคะแต่ว่าตรงนี้ดูดิคือมันหายไปแล้วนะเดี๋ยวลองบีบเนื้อครีมนะคะลงบริเวณฟองน้ำอีกรอบหนึ่งแล้วกันแล้วก็จะได้ดูว่าเขาจะแมทเบอร์นั้นไหมนะคะเพื่อนๆ คือบีบเยอะไปแล้ว <laughs> แพรรู้สึกว่าการบิ้วรองพื้นครั้งที่สองตรงนี้มันเป็นเหมือนกับผิวที่จะไปออกงานมากกว่านะแล้วการปกปิดก็คือกริบมากจริงๆเข้าใจแล้วว่าทำไมทุกคนถึงบอกว่าเฮ้ยมันคือรองพื้นที่แบบทำมาดีมากดูดินี่แค่แบบแกะลองไม่ได้รีวิวแบบจริงจังอะ มันยังได้ประมาณนี้เลยอะเพื่อนๆรองพื้นตัวนี้แพรรู้สึกว่าเราสามารถที่จะ control ความหนักความเบาของตัวรองพื้นได้ด้วยปริมาณของเขาจริงๆนะเพื่อนๆเดี๋ยวแบบตื่นเต้นมากเลยว่าจะได้ไปรีวิวเขาแบบเต็มๆในคลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็เป็นแบบพอหอมปากหอมคอกรุบกริบแล้วกันนะคะเพื่อนๆต่อไปเรามาลองเป็นแป้งกันบ้างดีกว่าเดี๋ยวขออนุญาตใส่แว่นนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะมองไม่เห็นเนาะแป้งนะคะเขาก็จะเป็นตลับแบบนี้เลยเป็นพลาสติกนะคะซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยมองว่ามันก็ค่อนข้างที่จะเล็กกระทัดรัดนะเราก็เปิดมาเนี่ยก็จะมีพับมาให้ตัวเนื้อของเขาเองเนี่ยมีการ fall out มาเล็กน้อยด้วยนะคะเห็นไหมว่ามันมีการล่วงหลุดของตัวแป้งมานิดนึงเนาะเดี๋ยวเราจะมาลงแป้งตรงช่วงบริเวณด้านนี้กันเลยนะคะก็ปกปิดในระดับหนึ่งนะคะแต่ว่าไม่ได้ปกปิดขนาดนั้นเพราะว่าเขาคือแป้งเนาะปกปิดได้ในระดับหนึ่งเลยแหละไม่แย่นะคะเนื้อค่อนข้างที่จะเบาด้วยพอเราเกลี่ยๆไปเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าผิวของเรามันดูแมทเพิ่มขึ้น ตอนนี้พาลงแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ลงรองพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ คือแป้งเนี่ยเขาช่วยเบลอรูขุมขนได้ดีเลยนะรูขุมขนมันดูเล็กลงไปเลยอะด้านนี้ก็เหมือนกันนะคะ ด้านนี้ไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าเขาเป็นรองพื้น รองพื้นคือแบบดูดิกลิบไปเลยนะคะ แล้วก็ด้านที่เป็นแป้งตรงช่วงโซนตรงนี้นะคะ แพรบิ้วไปหลายครั้งมาก แต่ก็ปกปิดได้เพียงเท่านี้จริงๆ ไม่ได้ปกปิดแบบ high coverage ขนาดนั้นนะเพื่อนๆ แล้วก็ส่วนด้านล่างตรงบริเวณนี้ที่ลงด้วยแป้งเนี่ย ก็ยังมีแบบรอยดำๆนิดๆหน่อยๆอยู่แต่ว่าช่วยได้มาก โอเคเดี๋ยวทาปากนิดนึงเดี๋ยวปากไม่เท่ากัน โอเคคลิปนี้นะคะ ก็มาลองกันแบบหอมปากหอมคอ ก็หวังว่าเพื่อนๆน่าจะชอบหมวดใหม่หมวดนี้กันนะคะ เอ้ยลืมบอกราคาไปเลย คือของทั้งหมดอะแพรได้มาจาก Shopee นะคะ แล้วก็ราคาที่แพรได้เนี่ยก็ดีกว่าไปซื้อที่ shelf ของร้านสะดวกซื้อด้วยนะคะ เพื่อนๆอันนี้ก็รู้สึกแบบ happy มากๆเลยเนาะ งั้นสำหรับคลิปนี้พาต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะไม่ลืมหน้ากันเนาะ เพราะว่ามันอยู่ในโหมดของการพักหน้าของแพรด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ไม่อยากจะทำคลิปอะไรที่แบบมันต้องแต่งเยอะๆ หรือว่าลงรองพื้นอะไรเยอะๆ ก็อยากจะพักหน้ายาวๆเลยงั้นวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย